ก็ยังมีน้ำท่วมในหลายจุดนะคะ ดังนั้นหน่วยทหารในทุกๆพื้นที่ค่ะ ก็ยังคงออกให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมกันอย่างต่อเนื่อง อย่างปีนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เรียกว่ามีน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ค่ะ กรมกิจการพลเรือนทหารบกก็ได้นำคณะเจ้าหน้าที่นะคะ ลงพื้นที่ที่อำเภอพิมาย ตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมกับมอบสิ่งของดำรงชีพ แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านด้วยโดยมีร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆค่ะ ประจำแผนกโรงเรียนกำลังสำรอง ศูนย์กำลังสำรอง หรือที่เรารู้จักกันดีนะคะ ในนามบัวขาวบัญชาเมฆนั่นเอง ซึ่งเป็นนักกีฬามวยไทยชื่อดังค่ะ นี่นะคะก็ได้นำคณะเจ้าหน้าที่จากกรมกิจการพลเรือนทหารบก ลงพื้นที่เพื่อไปให้กำลังใจประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม แล้วก็ลงพื้นที่นำสิ่งของเพื่ออุปโภคบริโภค รวมถึงยาสามัญประจำบ้านไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุด้วย ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลในเมืองอำเภอพิมาย ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ นอกจากนี้นะคะ บัวขาวบัญชาเมฆก็ยังได้ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ ช่วยกันกรอกกระสอบทรายค่ะ เพื่อทำเป็นแนวกันน้ำไหลบ่าเข้าท่วมในพื้นที่ ซึ่งทางกองทัพภาคที่สองได้จัดกำลังพลจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่ สิบเอ็ด โดยกองพันฐานช่างที่ สองร้อยสอง กรมฐานช่างที่สอง คอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ขณะนี้ยังคงได้รับผลกระทบค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งนะ